แต่ละฉันเจาะไม่เป็นฉันไม่มีสว่านฉันไม่รู้จะจ้างช่างที่ไหน Tips ทำยังไงให้ครัวไม่รก EP 3 นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บในครัว โดยที่ไม่ต้องเจาะผนัง คุณเคยเป็นหรือไม่ คุณต้องการที่สำหรับแขวนทัพพีตะหลิวค่ะ มันก็จะมีแบบไอที่เป็นราวแบบนี้นะคะสำหรับแขวนทัพพีตะหลิวได้ แต่มันต้องเจาะ เข้าไปค่ะ แล้วคุณก็อาจจะประสบปัญหาว่าอุ๊ยตายละ ฉันเจาะไม่เป็น ฉันไม่มีสว่าน ฉันไม่รู้จะจ้างช่างที่ไหน สุดท้ายก็คือไม่ได้ทำค่ะ แล้วของก็เลยวางละเกะละกะอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพราะว่าวันนี้โบจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มพื้นที่จัดเก็บโดยที่ไม่ต้องเจาะผนังเลย ทางนี้ค่ะ ใช้การเสียบเอาค่ะ <laughs> เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้เนี่ยก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บพวกซอสปรุงรสต่างๆนะคะ เขารับน้ำหนัก เขาบอกว่าเขารับน้ำหนักได้3กิโลนะ เวลาใช้ก็คืออย่างเงี้ย มันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าไปได้เลย เราแค่ต้องหามุมที่เราสามารถแบบเสียบเข้าไปใช้ได้แค่นี้เองจบ อันนี้อย่างแรก ทั้งหมดนี้มาจากร้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวโบขึ้น IG ร้านไว้ แล้วก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ร้านไว้ให้ตรงแคปชั่นด้วย อย่างที่สองคืออันนี้ค่ะ นี่ไง เราก็เพิ่มพื้นที่จัดเก็บตะหลิวทัพพีแล้วก็ใดๆทั้งหมดได้นะคะ มี2แบบ มีแบบแถวเดียว อันนี้แบบ2แถว แถวเดียวก็ใส่ได้ 1 2 3 4 5 6 อัน แถวนี้ใส่ได้ 8 อันนะคะ เนี่ยวิธีการก็เหมือนกัน เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย มันเป็นที่หนีบ เขาเรียกว่า hanger <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไร เรียกเอง <laughs> เรียกเองว่า hanger นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็เป็นที่หนีบเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้ไว้สำหรับแขวนแก้วไวน์นะคะ เผื่อบ้านบางคนไฮโซนะคะ ดื่มน้ำเปล่าด้วยแก้วไวน์อะไรอย่างนี้ อันนี้ดีมาก นี่เอาไว้แขวนแบบพวกแบบกระดาษทิชชู่นะคะ เหมือนกัน แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ บางคนประสบปัญหาห้องครัวไม่มีที่แขวนผ้าคีริ้ว ซึ่งโบเชื่อว่าหลายๆคนประสบปัญหามากก็จะวางพาดเอาไว้นะคะ แล้วก็ผิดสุขค่ะ อนามัยค่ะ อาจจะแบบแห้งไม่ดีเกิดขึ้นเป็นเชื้อราขึ้นนะคะ ปัญหานี้ก็จะหมดไปโดยการที่มี hanger ตัวนี้ค่ะ ดูนะคะ เราก็เสียบตามมุมตู้อย่างนี้ได้เลย ปึ้ง แล้วเราก็แขวนผ้าได้เลย ตากผ้าได้ ดีมากเลย นอกจากนี้ยังมีของมากกว่านี้ด้วย แต่โบยังไม่ได้ติดตั้ง มันเป็นชั้นวาง ที่เอาไว้แบบยึดผนัง คือจริงๆมันไว้ติดอย่างเงี้ย เอาไว้ที่เราวางของอย่างนี้ได้อะวางแบบพวกเครื่องปรุงต่างๆ หรือของในครัวต่างๆได้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่ต้องเจาะผนังเลย เพราะว่าเขาจะมีตัวนี้ให้มาเลย มันคือสติกเกอร์ที่แน่นมากๆอะแล้วก็แปะไว้ แต่เวลาแปะมันจะไม่เห็นนะ มันจะเป็นใสๆ คือเนี้ยมันเป็นเหมือนสีเงินใช่ไหมแต่พอลอกออกมาแล้วมันจะเป็นแบบใสๆแปะ แล้วก็เอาไอ้เนี้ยแขวนปึ้ง แบบนี้มันก็มีหลายรูปทรงนะ มีสั้น มียาว มีกลม มีเหลี่ยม มีสีขาว สีดำนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็อีกอันนึงตัวนี้เนี่ยมันเป็นที่สำหรับ วางเก็บฝาหม้อ ซึ่งเราสามารถยึดผนังก็ได้ ยึดเรียงกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวยึดเนี่ยเหมือนเดิมเราไม่ต้องเจาะ เขามีตัวแบบนี้มาให้เหมือนกัน ซึ่งเราสามารถแบบแปะได้ ถ้าเราไม่อยากวางโชว์นะ เราติดหลังนี้ก็ได้นะ ติด 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราใช้แล้วก็ปิดก็ซ่อนเข้าไปเลย ก็จะแบบสะดวกบางคนประสบปัญหาไม่มีที่วางฝาหม้อ เวลาวางแบบซ้อนๆกันพอถึงเวลาจะใช้แล้วอ่ะ มันก็คือขี้เกียจหากว่าจะยกอันบนขึ้นมาอันล่างอยู่ไหน อันนี้เราก็แบบสะดวกสบายมากเลยนะคะ และอีกอันนึง อันนี้แถมเป็นถังขยะค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีที่วางถังขยะเป็นกิจจลักษณะใช่ไหมคะ คุณอาจจะสามารถใช้ขยะในครัวด้วยตัวหนีบตัวนี้ได้ค่ะ เป็นตัวหนีบเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไป ตึงดึง ใส่ไปอีกอัน ตึงดึงนะคะ แล้วเราก็หยิบถุงพลาสติกที่เรา reuse วางไว้ใกล้ๆกันจะได้หยิบง่ายๆนะ ใส่ลงไปเลย แต่อันนี้มันเหมาะสำหรับถุงที่มีหูหิ้วนะ มันจะได้ล็อกไง เนี่ย ตึงเวลาเราควรจะใส่ไว้ในลิ้นชักที่อยู่ใกล้ๆกับอ่างล้างจาน เนื่องจากว่าพอเราล้างผักล้างนู่นล้างนี่เสร็จหั่นอะไรทิ้งเสร็จ เราก็ทิ้งได้เลยหรือว่าเศษอาหารต่างๆเราก็ทิ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาที่แบบเอ้ยเรายังไม่ได้เก็บไปทิ้งอะเราก็สามารถแบบพับไว้ก่อนได้แบบนี้ จะได้แบบไม่เกะกะไม่ยื่นออกมาเกะกะนะคะ แล้วเวลาใช้เราก็เปิดออกมาแล้วก็ทิ้ง ใช้ก็เก็บ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นไอเดียนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้สามารถจัดครัวให้สวยเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะต้องเจาะผนังฉันไม่รู้จะทำยังไงดีฉันเจาะไม่เป็นตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้เลยค่ะ วิธีนี้จะง่ายมากๆเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในร้านที่โบขึ้น IG ไว้ให้ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แคปชั่นด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย